<coughs> เนี่ยทำขาวทำทีละ step จริงๆแล้วงานมันจะต้องไปด้วยกันนะขาวนวลกลืนมันจะทำไปพร้อมๆกันคราวเดียวกันนะ นี่เพื่อการอธิบายง่ายๆก็คือจะอธิบายทีละ step ว่า step ขั้นตอนขาว ขาวขาวให้เนียนเนียนในที่นี้ก็คือขาวแล้วมันแบบ สะอาดตา ขาวแล้วสะอาดตา ทำขาว เดี๋ยวทำนวลเดี๋ยวเราต้องใช้หวีรอง อีตอนนี้อธิบาย step ขาวให้ดูก่อน นี่ทำขาว เป็นรองทรงออกกลางๆแต่ว่าซอยสั้น สำหรับคนสูงอายุโดยมากจะซอยสั้น ขาวขาวให้เนียน จะทำขาวให้ดูก่อน จริงๆแล้วงานมันจะ ทำไปในคราวเดียวกันนั่นแหละ แต่เพื่อการอธิบายให้เข้าใจก็คือ ต้องอธิบายทีละขั้นตอน อธิบายทีละ step step โดยรวมของมันก็คือขาวนวลกลืน นี่ทำขาว แบบรองทรงกลางๆแต่ซอยสั้น ทำขาวทำขาวโดยรอบๆ ทำขาวขาวขาวให้เนียน นวลนวลให้เนียนกลืนกลืนให้เนียน นวลเนียนก็คือดูสวยอ่ะ ขาวเนียนก็คือดูเกลี้ยงสะอาดตา กลืนให้เนียนก็คือหวีแล้วเข้ารูปทรงดี เวลากลืนแล้วเนียนเนี่ย หวีแล้วเข้ารูปทรงดี นี่ทำขาว ทำขาวแบบรองทรงกลาง เนี่ยจะยังไม่ใช้หวีเลยเห็นไหมทำขาวเนี่ย เหมือนเวลาเราไถผมเด็กนะเราไม่ต้องใช้หวีเห็นไหมเวลาเราทำขาวอ่ะ แต่พอเราทำนวลเราต้องใช้หวีผมเด็กอ่ะ ตั้งทรงขึ้นไปก่อน คราวนี้จะถึงขั้นตอนทำนวลแล้วนะ เอาทีละขั้นตอน พอถึงขั้นทำนวลปุ๊บเอาหยิบหวีมาเลยตามที่บอกคีบอย่างนี้นิ้วนี้ล็อกสองนิ้วคอยค้ำไว้ คอยสัมผัสไว้อะ หวีรองขึ้นไป หวีรองถัดจากขาวขึ้นไป จากขาวแล้วมานวล นวลนี่ก็จะอยู่ถัดขาวขึ้นไป จริงๆแล้วมันก็ต้องทำต่อเนื่องกันอยู่แล้วไง เนี่ยหวีรองปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ พอเราทำขาวมันก็จะมีขอบเพราะฉะนั้น พอทำนวลปุ๊บมันก็ต้องลบขอบไปด้วย ลบขอบไปด้วย ทีนี้ผมแปะแกขาวไงก็เลยมองไม่ค่อยออก ถ้าเรายืนด้านนี้หวีก็ลองมาอย่างนี้ หวีลองมาอย่างนี้ ทำซ้ำ ทำให้เนียนนวลให้เนียนก็คือซ้ำๆมันจะดูสวย หวีลองไป เอาทีละ step เลย หวีลองทำนวลที่ถัดจากขาวขึ้นไปอะ ถ้าเราไม่ทำนวล ถัดจากขาวมันก็จะเป็นกะลาครอบไปถูกป่ะ หวีลอง มันจะดูดีกว่าเก่าแล้วเห็นไหม นี่ทำนวล ใช้หวีเล็กลอง พอเราเห็นว่าขาวยังไม่เกลี้ยงพอเราก็ถ่ายไปอีกเห็นไหม มันจะทำไปคราวเดียวกันนะ ทำนวล ยังไม่ทำกลืนให้ดูนะ เอาทีละ step ก่อน นี่ทำนวล ใช้หวีรอง ระหว่างที่เราทำนวลเนี่ยมันก็จะมี ถ้าเป็นผมดำเนี่ยเราก็จะเห็นจุดเนี่ยเราก็ใช้มุมแบตเตอรี่เนี่ย เก็บไปตามจุดเนี่ยเพื่อให้ขาวมันเนียนขึ้น ความขาวไอ้ความนวลก็จะเนียนขึ้น เนี่ย เราก็เก็บจุดดำๆพวกเนี้ย นวลก็จะเนียนขึ้นที่บอกนวลนวลให้เนียนนั่นแหละ ถ้านวลไม่เนียนก็จะมีจุดดำๆปนอยู่กับนวลนั่นนะ มันก็ไม่